สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนะคะ วันนี้น้องฟาร์มนะคะ พาพี่ต้นข้าวมาว่ายน้ำค่ะ น้องฟาร์มโตแล้วนะ5 เดือนละ ก็เลยพาพี่ต้นข้าวมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่ต้นข้าวกันเลยดีกว่า อยู่ในสระละ
น้องตัวเล็กครับ น้องตัวเล็กครับ แล้วแล้วแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย โอ้โหเร็วมากเลยอะ
โอ้ยขี่หลังโอ้ ต้นข้าวบอกขอขี่คืนได้ไหม
โดดโดดเร็วไม่กล้าหรอก
พุ่งไปแล้ว เฮ้ย กินได้ไหมครับ กินได้ไหมครับ สักคำหน่อยได้ไหม
แต่ไม่กัดใช่ไหม
จุ๊บแล้วนะดมตูดใหญ่เลย
นอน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 
สวัสดี เพื่อนกลัวลูก
เปล่าเปล่า
นั่งรอ ล่าสุดต้นข้าวนั่งรอละ
ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละเอาตัวนั้นแหละเป็นตัวล่อแหละครับทีนี้ ไปเลย งับหางน้องอ่ะ ชอบงับหาง เกาะนะ เครื่องทุ่นแรง ตุ้ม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 โอ้เหลือสองตัวแล้วครับ เหลือสองตัวแล้วครับ ต้นข้าว โดดีดงไปไหนล่ะต้นข้าว ว้าว ไปเลยลูกไปเลยวนมาหาน้องเหมือนเดิม
มานี่
สุขภาพดีอ่ะ
มานี่ มานี่จ้า ไอ้จ้าจ้า ไอ้จ้าจ้าจ้าตุ้มตุ้ยมานี่
มาแล้วมาแล้ว
หล่อจังเลยครับหล่อจังเลย
บอกน้องเห่าอะไรน้องเห่าอะไร น้องเห่าอะไรผมจะเล่นด้วยเฉยๆอ่ะ
ทำไมหล่ออย่างนี้
ผมจะเล่นด้วยเฉยๆอ่ะลูก ไป โอเคนะครับว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับน้องฟาร์มก็หลับตื่นแล้วนะครับต้นข้าวก็เป่าขนฟูฟูนุ่มๆเรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับเดี๋ยว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับต้นข้าวด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ